ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองหางโจวบ้านเกิดของค่ายจีลี่นะฮะ มาทดสอบรถกระบะไฟฟ้า RIDDARA RD6 แล้วก็ Horizon นะครับ ตัว RIDDARA เนี่ยเป็นแบรนด์ และจะมีรุ่นเนี่ยตอนนี้ 2 โมเดล มี RD6 ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะ1มอเตอร์ และรุ่น Horizon เป็น Dual Motor สมรรถนะเขาคุยว่าเทียบเท่า Tesla Cybertruck มาทริปนี้นะครับ เป็นช่วงหน้าร้อนนะฮะ เดี๋ยวจะได้ไปลองในเรื่องของการขับขี่แบบ Off-Road ด้วย แล้วขับแบบร้อนๆ ก็จะได้ดูเหมือนกัน เข้าป่าใช้กำลังสูงๆ เต็มที่จะมีเรื่องของ overheat หรือเปล่านะ สิ่งที่เรากลัวกันพอมอเตอร์มันร้อนกำลังมันหายนะ เพราะว่าตัวแม่เหล็กถาวรที่อยู่ในชุดมอเตอร์เนี่ย มันจะสูญเสียความเป็นแม่เหล็กก็ต่อเมื่อตัวมอเตอร์มันมีความร้อนสูงนะครับ ก็เดี๋ยวคงได้รู้กันนะฮะ แต่ก่อนจะไปพาชมตัวจริงแบบใกล้ๆ ชัดๆ นะครับสำหรับ RIDDARA นะฮะบ้านเขาขายในชื่อเรดาร์แต่ออกไปขายนอกประเทศจีน มันใช้ชื่อนี้ไม่ได้นะครับนี่เทป่ะ ดูเนี่ยท้ายมันคือมันนี่เลอะแล้วด้วยนะ ตัวนี้ Horizon ใส่ยาง all-terrain นี่มันเหมือนอะไร เหมือน Nissan NV แต่ใหญ่กว่าใหญ่แค่ไหน มิติตัวถังของเขา จะพอๆกับเท่ากันเลย กับ Nissan Navara ความยาวเท่ากันเป๊ะเลย แต่ฐานล้อจะเท่ากับทาง ISUZU D-Max แต่ที่มันแตกต่างจากรถกระบะทั้งหมดที่เราเคยใช้กัน ก็คือมันเป็นรถ monocoque เหมือนรถ SUV ไม่ใช่รถที่มีแชสซีไม่ใช่ body on frame รถที่มีแชสซีเนี่ยก็จะเอา body มาวางนะบนตัวถังวางเครื่องยนต์เกียร์ วางตัวหัวเก๋ง วางลูกกระบะนะฮะแล้วก็ใส่ในเรื่องของยางรองตัวถัง ใส่ระบบกันสะเทือนเข้าไปนะครับแต่ตัวนี้เกิดมาเป็น monocoque เห็นไหมถ้ามันเป็นแบบรถเบนซิน หรือรถดีเซลที่เราเรียกว่ารถ ICE สมัยก่อนเนี่ยมันขายบ้านเรามันจะโดนภาษีหนักมาก มันจะเป็นรถกระบะไม่ได้ เพราะว่ามันจะเหมือนมิราไดสุมิราที่เป็นตัว truck อะครับ เพราะตัวลูกกระบะเนี่ยมันติดกับตัว body ของรถเลย ถ้าจะเป็นรถกระบะบ้านเราจะแยกว่าลูกกระบะมันต้องแยกต้องถอดออกได้ ตัวนี้เป็น monocoque แต่พอไปบ้านเราไม่มีภาษีนำเข้านะครับ เพราะอะไร เพราะเป็นไฟฟ้า เป็น battery electric vehicle เป็นไฟฟ้าแท้ๆ100%หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะโหความยาวจากหน้าถึงหลัง5เมตร3 มีห้องเก็บสัมภาระด้านหน้า ก่อนจะไปดูลึกกว่านี้ เอาข้อมูลสำหรับคนอยากรู้นะครับ เรื่องของสมรรถนะ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมไอออนแบบ LFP ที่เขาเลือกแบตเตอรี่ LFP เข้าไปเนี่ยก็เพราะว่า ตัวรถกระบะแบบนี้นะครับ การทำงานของมันเนี่ย ให้นึกภาพยังไงลูกค้าอาจจะต้องมีการบรรทุก มอเตอร์แบตเตอรี่มันก็จะมีความร้อนที่สูง แบตแบบ LFP เนี่ย life cycle มันเยอะมันทน ระยะทางมันอาจจะน้อยลงมานิดนึงเทียบกับ NMC แต่ก็ได้เรื่องความทนเข้ามา จะมี 2 มอเตอร์ ถ้าเกิดมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยเขาจะเรียกรุ่น RD6 ถ้ารุ่น 2 มอเตอร์เรียก Horizon นะตัวมอเตอร์เดี่ยววางหลัง 200 กิโลวัตต์นะครับที่เห็นเนี่ย ถ้าบอกว่าเป็นเนี่ยตัวพวกเนี่ยเป็น RD6 แต่บ้านเขามันจะมีหลายกระจังหน้า เดี๋ยวรอดูเข้าไทย เดือน 10 เดือนตุลาคมปี 2024 จะเข้าเกรดไหนบ้างนะครับ RD6 เนี่ยมอเตอร์เดี่ยว นะฮะ แล้วถ้าเป็น Horizon ที่ไปวิ่ง Off-Road เมื่อสักครู่เป็นมอเตอร์คู่ 315 กิโลวัตต์ มอเตอร์เดี่ยวนี่ระดับ โอ้โห270 แรงม้า ถ้ามอเตอร์คู่ 420 แรงม้า นะฮะเรียกได้ว่าแรงโหดจริงๆ มอเตอร์เดี่ยวก็วิ่งได้สัก 330 ถึง 350 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง นะส่วนมอเตอร์คู่ก็หย่อนๆครับ 400 ในแบต 73 นะครับนี่ สีค่อนข้างเท่ค่อนข้างสวยเลย ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ โอ้โห ชอบไม่ชอบอย่างไรนี่ พาชมดิสเบรก4ล้อ คำถามยอดฮิต ลุยน้ำได้สูงแค่ไหน สเปคบอกว่าลุยน้ำได้ 815มิลลิเมตรก็คือ 81.5 เซน เฮ้ย แล้วน้ำมันจะไม่เข้าเหรอ ปกติเขาคุยกันแค่ 60 80 อันนี้ 81.5 คือถ้าคุณจอดยังไงมันก็เข้า ตามเนี่ยร่องประตูต่างๆ มวลน้ำมันดันเข้าไป แต่ถ้าขับแบบ ปล่อยไหลเข้าไป ไหลดันน้ำไปเรื่อยๆ เขาบอกน้ำไม่เข้า เขาไปลุยมาแล้ว นะเดี๋ยวเจอกันนะฮะ เดี๋ยวเจอทางระยองเนี่ย <laughs> น้ำท่วมทีหนึ่งมาเร็วลงมาจากเขาใช่ไหมฮะ เนี่ยต้องลองดูกัน แล้วก็เขาไม่ต้องกลัวดับ ไม่มี ในส่วนของกรองอากาศอะไรต่างๆนะครับ ลุยดันไปได้เลย แล้วจุดเด่นของมันเนี่ย ก็คือเรื่องของช่วงล่าง ระบบกันสะเทือนด้านหน้า อิสระ MacPherson Strut ด้านหลังอิสระ multi-link ช่วงล่างแบบพวก Honda CR-V เลย แต่มาในแบบรูปทรงกระบะ สิ่งที่ได้แน่นอนคืออะไร ดูจากสเปคนะครับ คือความนุ่มนวลทั้งทางเรียบแล้วก็ทางลุย เหมือนเอารถ SUV ราคาแพงอ่ะ ที่เป็นรถ SUV ปกติมันลุย Off-Road ได้นะครับ แล้วเอาเข้าป่านะแต่คนสมัยก่อนก็จะแบบเสียดายรถ นะครับ แต่ถ้าเกิดมันขาย เอาตัวมอเตอร์เดียวกันนะ ถ้าเป็นไฟฟ้าแบบเนี้ยแล้วขายไม่ถึงล้านนะคุณโอเคไหม มอเตอร์คู่ล้านกว่าบาทอย่างเงี้ย ให้มันถูกกว่าตัวท็อปของค่ายญี่ปุ่นคุณโอเคไหม ได้ความนุ่มนวลเพราะพวกนั้นไส้แตกนะครับ ช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแหนบ ให้ตัวที่คุยว่าเป็น coil spring 4ล้อราคาเกือบเกือบ2ล้านเนี่ย มันก็จะไม่นุ่มนวลแบบช่วงล่างด้านหลังที่เป็น multi-link แบบนี้ นะคือสเปคให้มาเนี่ยค่อนข้างเหนือความคาดหมาย โหดไม่เหมือนกับที่เราใช้กันอยู่โดยประจำนะครับ เล่ามามีแต่ข้อดี แล้วข้อด้อยมันคืออะไร มีเหมือนกัน เรื่องของการ mod ต่างๆ mod ก็คือการตกแต่ง จะเห็นว่า เนี่ยถ้าคุณดีไซน์แบบเนี้ย เอา roof เต็นท์เอาเคสมาวางบนลูกกระบะ มันใช่เลยสไตล์ แต่ถ้าเกิดคุณจะดีไซน์แบบคนใช้รถกระบะทั่วไป มันถอดลูกกระบะไม่ได้ นี่คือข้อจำกัดของมัน อันนี้ผู้บริหารเขาก็ยอมรับ นะครับ เราเลยจะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยอย่างอันนี้เป็น camper ใช่ไหมฮะ ติด camping gear ต่างๆนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งใช่ อุปกรณ์ไฟฟ้าจัดเต็ม เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ 63 73 กิโลวัตต์ชั่วโมงมาด้วย คุณใช้ไฟได้เต็มที่เลย นะฮะ จะเปิดแอร์ก็ได้ แอร์เคลื่อนที่ทำได้ แล้วก็ เนี่ยฮะมันต้องเป็นแบบนี้ ข้อจำกัดของมันเรื่องการตกแต่ง ถ้าเกิดคุณต้องการความคล่องตัว ใช้งานในเมืองใช่ต้องการรถไซส์แค่นี้ และภารกิจของราชการที่ไปแบบด่วนๆได้ มันได้แค่นี้ นะครับ ก็คือเอาตู้อลูมิเนียมมาวาง บนเฟรมของตัวลูกกระบะ นะมันไม่สามารถถอดกระบะออกไป แล้วไปตีตู้ใหม่ ดีไซน์เคยเห็นไหมครับ สไตล์ออสซี่หรือรถราชการเราเนี่ยเขาจะยกลูกกระบะออกไปเลย แล้วไปตั้งขายอยู่ริมถนนน่ะ นะแล้วเขาดีไซน์ตู้ใหม่เลย ตัวนี้พื้นฐาน ด้วยความที่ มันยิง body เข้าไปกับตัวแชสซีที่เป็น monocoque นะตัวเฟรมของรถ มันมาแบบนี้ นะครับเขาก็จะต้องดีไซน์ให้เป็นแบบนี้ อันนี้คือ ข้อจำกัดของมัน แต่มันก็ ทำอะไรได้หลายอย่าง เช่น เขาทำ weight balance มาแล้วหน้า 50 หลัง 50 คุณก็ยังสามารถ ดีไซน์เนี่ยอุปกรณ์ที่มันยื่นมาบนหัวเก๋งได้อีก ขออย่างเดียว ขอให้น้ำหนักต่างๆ มันลงระหว่างฐานล้ออยู่ตรงกลางล้อทั้งสอง เขาให้ฐานล้อมากว้าง ฐานล้อระดับ 3 เมตร อันนี้ยังเป็นข้อดีของมัน แต่ตัวนี้ถ้าจะตกแต่งเป็นทรงนี้ นี่รถตำรวจชัดเจนเลย ทำหลังคาครอบมาตัวที่เป็นไฟเบอร์นะครับ วางครอบเข้าไปใน body เดิม ลูกกระบะเดิม นะแต่ตัวนี้เขาทำแนบหน่อย ให้มันดูสไตล์รถ SUV เห็นปะ แนบติดมาเลย นะ ตัวนี้ก็มีเรดาร์ สแกนนะครับมีกล้องมีต่างๆแนวแบบรถกู้ภัยเนี่ยได้เลยแต่ทีนี้ พอมัน4ประตูแล้วอาจจะวางเตียงคนป่วยไม่ได้เนาะอาจจะเป็นรถตำรวจตรวจการอย่างนี้ได้ นะครับ ทรงสืบเลยรถคันนี้ ใช่เลย นี่ body ข้างเป็นไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ composite นี่ทรงสืบก็มานะครับ โอ้โหสารวัตรแจ๊ะต้องเข้า นะทรงนี้ นี่ฮะ เป็น4ประตูครับสำหรับ Riddara ส่วนเรื่องความแข็งแรง คือ ที่เขาบอกว่าโหลดได้ตันกว่าๆเนี่ย รวมทั้งในรถและในห้องโดยสารนะครับ อาจจะงงหน่อยมันเป็น detail เขาต้องคุยนะว่ามันได้เยอะแต่ถ้าลูกกระบะอย่างเดียวเนี่ยมันได้750ถึง770ที่เขาบอกตันกว่าเนี่ยต้องมีคนนั่งในห้องโดยสาร5คนด้วยไม่งั้นถ้าคุณใส่ลูกกระบะลงไปเนี่ย บรรทุกลงไปในกระบะไซส์นี้นะ1ตันตอนออกตัว มีหน้ายกแล้วก็คาอย่างนี้เลย ตั้งโดเลย นะฮะ โดยสเปคที่เขาบอกบางคนบอกพันกว่าโลเนี่ยพันกว่าโลคือต้องมีคนนั่งในห้องโดยสารด้วย ครับเฟี้ยวไหมเนี่ย
We gotta be the best, the best we can be. And though sometimes we don't wanna, still we gotta chase our dreams, reach up and reach high because we're gonna pull through.
ไปลองรถกระบะไฟฟ้า Riddara Horizon กันนะครับ Horizon ก็คือ2มอเตอร์นะฮะผมชอบตรงที่มันยังมีเกียร์ให้เข้าอยู่ ก็เดี๋ยวสเปคที่เข้าไทยนะครับ ก็จะมี ทั้งมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า ทรงมันแบบคือ Nissan NV แต่ใหญ่ ใหญ่เท่าไหนใหญ่เท่า Nissan Navara ฐานล้อพอๆกับ D-Max แล้ว ตัวถังมันเป็น monocoque นะครับโอ้โหเมื่อกี้ผมนั่งมากับพี่เต้ยสวัสดีครับพี่เต้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มินครับ
เนี่ยพี่เต้ย Auto Life Thailand นะครับ Founder
นั่งขอนั่ง
นะเมื่อกี้พี่เต้ยขับแล้ว
ครับ
ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลัง Multi-Link เหมือนพวก Honda CR-V แล้วเป็น CR-V กระบะเลยไหมก็คือฐานล้อมันยาวกว่า ก็ได้ในเรื่องของดีไซน์ก็คือห้องโดยสารเนี่ยกว้างยาวแล้วก็มีลูกกระบะมาให้อีกประมาณหนึ่งนะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นรุ่น2มอเตอร์400 กว่าม้านะ420 ม้า โหแรงบิดมหาศาลครับ คือทางเนี่ยผู้บริหารเขาคุยเลยอะว่า พูดอะไรออกมาเนี่ยเขาเปรียบเทียบกับ Tesla Cybertruck เลย แต่คราวนี้ Cybertruck อาจจะยังใหญ่กว่านะฮะ แต่ตัวหน้าเขาก็จะทำตัวใหญ่ขายออสเหมือนกันนะครับ แต่สมรรถนะเนี่ยเขาอัพได้ง่ายเพราะว่าไอ้แชสซีตัวเนี้ยพี่เต้ยที่เขาบอกว่ามันเป็นแชสซีไฟฟ้าเนี่ย
อืม
อย่างตัวที่จะขายไทย
ครับ
จะวางแบต 63 กับ 73 กิโลวัตต์ชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่
แต่แชสซีตัวนี้วางแบตได้ถึง
140
140 กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็จะคล้ายๆไอ้แพลตฟอร์มของพวก Zeekr อะไรนี่แหละตัวนี้ต่อยอดมาให้เป็นรถกระบะนะครับ เมื่อกี้ลองนั่งมา โอ้โหขับสบายมาก นี่ถือว่า ทางเนี่ย
นุ่ม
ใช่ครับ แห้งแข็งเป็นหิน มันขยโยกมาแบบ ไม่ต้องหยอดเลยพี่เต้ย
ใช่ เออมันไม่มีตึงตังเลยพี่มิน
อันนี้ใช่ไหมที่ขึ้นยาก
ใช่ ที่ขึ้นไปสามรอบเมื่อกี้
พี่เต้ยแทงไป3รอบ
ครับผม
นะฮะ แต่เขาขึ้นเร็วผมว่ามันอันตรายเนาะ
เออ
ก็ขึ้นแบบพี่ดีกว่า
ขึ้นแบบ
ขอใช้
ไหล นี่ไงตัวนี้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 
drive mode จริงๆมันก็ทำมาให้ใช้งานง่ายๆนะ
ง่ายๆนะ ขึ้นไปอีกอันหนึ่งขึ้นไปอันหนึ่งพี่มินขึ้นอันหนึ่ง
โอ้
อันนี้เป็นโหมด ขับสี่ที่เป็นโคลน
อ่า
แต่คือมันจะเตี้ยหน่อย
อ่าฮะ คือต้องส่งมันนิดนึงนะ
ครับ คือ
ครับ
แรงบิดมันก็จะไม่เหมือนไอซ์นะพี่มินนะ
ไม่เหมือนรถกระบะดีเซลเทอร์โบเลย
เออ ใช่ไม่เหมือนคนละแบบ
หนึ่งก็คือพอส่งมาแล้วอ่ะเราค่อยมายก
ครับ
อย่างพวกรถกระบะที่ผมใช้อ่ะ
ครับพี่มิน
มันก็ต้องเร่งเอาไอเสียมาปั่นเทอร์โบนิดนึง
<laughs> ใช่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 
นึกออกไหม แต่ก็คืออยู่ในโหมดของ ต้องสลับไปใช้เกียร์ four low ไง
โปโล
ไม่ไปใช้อัตราทดที่สูงขึ้นไปอีกหลายเท่า แต่ตัวเนี้ยก็ขับไปเลย
ตัวนี้มันไม่มี four low
ไม่มีครับ
มันใช้แรงบิดมอเตอร์เอา
ก็เป็นปลด ใช่ครับ ถ้าตรงเลื่อนถลายก็ใช้เบรก ABS ในการจับล้ออีกข้างหนึ่งเอา ใช้ traction ในการขึ้นเอา
พี่มินรู้สึกไหมว่าขับ
อ้าวขับง่าย
กระบะไฟฟ้าขับสี่อ่ะกับกระบะ ดีเซลเทอร์โบวิธีการขับต่างกันนะ
ต่างกันเลยเนาะ
เนาะวิธีการวางคันเร่งคนละแบบนะ
เออ อืมอืม
เอออันนี้ต้องเรียนรู้กันอีกอันนี้ก็ดีแล้วครับเราก็มาเรียนรู้กันอีกหน่อย
จริงๆอ่ะมันเหมาะกับพวก สาย street สายซิ่งที่มาแต่งแรงแข่งกันมากกว่านะ
เออใช่ใช่ใช่
เออ จริงๆมันไม่ได้เหมาะกับเข้าป่าแต่บ้านเขาเนี่ย ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลย
ครับ
เขาก็จะเข้าอ่ะเขาไม่สน เพราะว่าบ้านเขาถูกไง
ใช่ใช่ใช่
บ้านเขามันถูกได้ของแบบเนี้ย ระบบเต็มคันน่ะขาย
ครับ
700,000น่ะ
7-8 แสนเนาะอยู่แถวนี้
ตัวมอเตอร์เดียว
ครับ
มอเตอร์คู่ก็800,000 900,000
900,000 กว่า
คือเขาแค่นี้เอง
อืม
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเทคโนโลยีแบตเตอรี่มอเตอร์เขาไม่สนน่ะ บ้านเรารถมันแพง
ไม่
นี่เขากลัวเขาก็กลัวแขวนเหมือนกันเนาะ
ใช่
ทั้งที่ล่องไม่ได้ยากนะ
ร่องไม่ได้ใหญ่เลย แต่ใต้ท้องมันเตี้ยพี่มิน
เนาะ ใต้ท้องมันเตี้ยครับ คือ มันไปได้แต่ ด้วยสติเลยนะสมรรถนะสูงเพราะว่าถ้าแขวนแล้วคือจบนะ
แต่ตายเลย
แขวนตายเลยเพราะรถมันหนัก
สนิทเลย แขวนห้อยที่ตายเลย
แต่ถามว่ากำลังมอเตอร์ความนุ่มนวลเนี่ยมันทำให้เราขับง่าย
เออ
กำลังมอเตอร์ก็สูงแต่คุณจะตกพวก ตกอะไรสันมีดไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องวิ่งอยู่บนสัน อันนี้บอกเหมือนเราขับรถยนต์นั่งมาในเส้นทางวิบากว่าวะ
ขับ CRV เข้ามาแหละ
<laughs> เออขับเหมือนขับรถยนต์นั่งนะพี่มินเออ
ใน Off-Road เนี่ยที่มีแต่เราโอเคอย่างที่พี่เต้ยบอกเมื่อสักครู่บอกผมไปแล้วนะครับว่า
ครับ ครับ
เหลือแค่ลองถนนเพราะ ดูสเปคแล้วก็ดูที่สื่อเขารีวิวอะ
ครับ
วงเลี้ยวมันกว้าง ตอนนี้มันไม่รู้สึกไงมันโค้ง
อ่าใช่ อันนี้มันถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่จริงๆอ่ะมันเป็นรถที่ดีไซน์มาใช้แบบอเนกประสงค์ในเมืองนะแต่วงเลี้ยวมันกว้างกว่าเพื่อนแบบเยอะมากกว้างกว่ากระบะ6
อืม
เมตร 6ครับ
โอ้โห5 เมตร 6คือกระบะทั่วไป
ใช่ครับ
อ่านี่6 เมตร 6เลยเหรอพี่มิน
อันนี้ 6 เมตร 6ด้วยความที่
โอ้โห
ไม่งั้นเดี๋ยวเลี้ยวติดด้วย
อ่า
ปีกนกแล้วก็ชุดพวกอินเวอร์เตอร์
อ่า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  อ่า
ชุด
อ๋อ
ระบายความร้อนอีก
มันเลยทำให้ทดพวงมาลัยมาไม่เยอะอืมโอเค
จะเต็ม ใช่ครับ แล้วก็ต้องดันมาเพื่อให้ทำ weight balance อีกเพราะว่าเขากลัวอย่างเดียว
ครับ
กลัวพอมีบรรทุกหน่อยแล้วออกตัวหน้าลอย
อ่า
คือ ค้างอย่างเงี้ย
เชิดเดเชิดก็ไปไม่ได้แล้วอ่า
มันจะเชิดค้างเลยครับ ทีนี้วงเลี้ยวมันกว้าง
ก็ต้องไปวัดใจกันอีก
ใช่ครับบางคนบอกว่าไอ้ที่มันโชว์อ่ะอันนั้นมันคล้ายๆ
มันจะเทิร์นพระอะสิพี่มิน ครับ
tank turn แต่คือคุณต้องเข้าโหมดขับสี่ในป่า
ขับสี่ขับสี่ถูกต้อง
มันล็อกแต่นั้นมันหมุนอยู่กับที่
มันใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้
แต่ไอ้กลับรถเนี่ยที่มันมีความเร็วขึ้นมา 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกลับรถมันจะไปเลน
เออ เราจะไปกลับรถด้วย tank turn ได้ไหมพี่มินถนนปกติก็เป็นลมเลยนะ
ไม่ได้ครับมันไปช้าๆ
เออ นะ
ไปต้องคำนวณดีๆนะจะเข้าป่าก็ไปก่อนเพื่อนนะ
ถูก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 ครับแบบรอ
ไปชาร์จแบตรอ เพราะในป่าไม่มีที่ชาร์จไง อันนี้รถไฟฟ้าไม่ต้องเปลี่ยนโหมดเลยเนาะไม่ต้องปลดขับสี่มันก็ขับไปของมันง่ายๆนะ
ใช่
ก็เฟี้ยวดีครับทำให้เห็นว่าถือว่าเอาถ้านับทางแห้งด้วยกันก่อนทางที่เขาพาเราขับนี่ก็ยากนะ
ยาก
ยากสำหรับรถไฟฟ้านะพี่
<laughs> ยากยาก
ยากนะครับเป็นทางที่ยาก
SUV อะเหนื่อย
SUV CRV ขึ้นไม่ได้อะเอางี้แล้วกัน
เออ SUV เหนื่อยอ่ะอืม
CRV ที่เป็นเครื่องไฮบริดขึ้นไม่ได้นะครับไฮบริด all wheel drive แต่ตัวเนี้ยมันเป็นมอเตอร์แบบอิสระเลย
รถคู่ ครับ
พักเนี้ย
Ja, okay.
โอเค
ดี
อ๋อ เชี่ย
不客气。ครับขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เต้ยด้วยครับนะเดี๋ยวไปคุยต่อข้างล่าง
ขอบคุณครับครับ
We gotta be the best, the best we can be. And though sometimes we don't wanna, still we gotta chase our dreams. Reach up and reach high because we're gonna pull through. And give
ไปลองขับมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างประทับใจกับเรื่องของสมรรถนะนะ ถามว่ามันเทพเกินกว่ารถกระบะที่มีอยู่ในเมืองไทยไหม ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ มันมีได้อย่างเสียอย่างสิ่งที่ได้แน่ๆ ก็คือรถกระบะดีเซลที่บ้านเราไม่มีเนี่ย ก็คือก็เป็นรถไฟฟ้าไง กระบะไฟฟ้าเราไม่มี นะกระบะไฟฟ้าทรงนี้เลยทรงหน้ายาว นะฮะแล้วก็ตัวถังเนี่ยเป็น double cab นะครับเป็น 4 ประตูมีลูกกระบะมาให้ แล้วรถก็ไม่ได้เล็ก ดูจากในรูปเนี่ยพอไม่เอาคนมายืนเทียบคุณจะไม่รู้ ผมมาเทียบให้ดู เฮ้ยผมไม่เล็กนะครับ body ของรถเนี่ย ก็พอๆกับกระบะ Nissan Navara เลย นะฮะแล้วการขับขี่ในเส้นทาง Off-Road คือ มันไม่ได้สูงมากปุ๊บเนี่ย แน่นอน มันอาจจะมีการครูดเวลาที่เรา เบี่ยง ชิดไหล่ทางเพื่อจะปีนในส่วนของพวกสันมีดไม่ลงร่อง ถ้าลงร่องเรากลัวแขวนใช่ไหมครับพอไปอยู่ชิดมากมันก็ครูดหินครูดกิ่งไม้แต่เห็นไหมมันเป็นพลาสติกกันรอยสีดำ นะฮะ ก็ไม่ต้องแคร์อะไร เป็นรอยก็ขาดขัดไม่ออกก็เป็นแค่ขีดขาวๆ ก็ใครถามก็บอกไปลุยมา ไปลุยเขาระเบิด ก็ <laughs> อาจจะหนักไปนะครับก็ไปลุย Off-Road น่ะเบาๆกับเพื่อนแห้งๆอ่ะไปได้ นะครับ คือเขาก็ดีไซน์มาให้มันอเนกประสงค์ นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมันขับง่ายพวงมาลัยเบาคล่องตัว แล้วเป็นไฟฟ้าที่ให้แบตลิเธียมไอออนขนาดใหญ่มาทั้ง 63 และ 78 กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วในเส้นทาง Off-Road สำหรับตัว Horizon 2 มอเตอร์จำเป็นต้องลุยลุยได้ด้วย นะฮะขึ้นไม่ได้ก็ถอย เปลี่ยนลายเติมเหมือนขับรถกระบะ Off-Road ทั่วไปเลย จะมีเรื่องเดียวที่ผมบอกนะครับ เรื่องใต้ท้องรถที่ ถ้าจะคร่อมจะครูดอย่างถ้าเป็นพวกเพลากลางเพลาเหล็กหรือ หัวเพลาท้ายของรถกระบะดีเซลมันหนาเราไม่ค่อยห่วง เราก็กระแทกแล้วก็ครูดต่อได้นะครับแต่พวกนี้ มันเป็น body on frame นะฮะก็ลุยแบบที่ผมลุยให้ดู ถือว่ายากสำหรับรถ SUV body on frame นะครับมันไปได้ โอ้โห เฟี้ยวมากครับ คือ แต่งก็ขึ้น นะฮะอย่างนี้ทางดำเนียนเลย ถ้าเกิดมีติดบ้านเนี่ยผมว่าลืมเลยพวก Fortuner นี่คงไม่ได้เอาออก ใช้รถแบบนี้อเนกประสงค์อยากเอาแล้วก็โยนขึ้นท้ายรถบรรทุกหนักได้ไอความที่มันเป็น body on frame กับ monocoque เนี่ย มันก็ได้อย่างเสียอย่างก็จริงแต่ monocoque แบบนี้นะครับถ้าคุณบรรทุกไม่เกิน 400-500 กิโลกรัมอยู่ในพิสัยของมัน มันขับดีเหมือนกันนิ่งเลยแหละนะฮะ แล้วรถเขาเองเขาก็ weight transfer ไว้ก็คือ ทำ weight balance ถ่วงน้ำหนักหน้าหลังด้วยในส่วนของการขยับมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มันค่อนมาด้านหน้า นะรถมันก็เลยค่อนข้างที่จะนิ่งมากเวลา วิ่งในเส้นทางที่มันขรุขระเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยแต่ body ค่อนข้างนิ่งแบบนี้ทางดำสบายครับ ทางโค้งนี่เกาะมันๆเลย เข้าไทยแน่นอนนะฮะรอติดตามนะครับตอนนี้บริษัทเขาเตรียมพร้อมแล้ว นะพวกเรามาขับที่จีนก็เรื่องหน้าตา detail เดี๋ยวรอดูพวงมาลัยขวาเขาส่งไปเนปาลแล้วประเทศแรกประเทศที่2ที่จะมาก็คือประเทศไทยนี่แหละ นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเอาไปลุยน้ำด้วยกัน คือใครซื้อไปผมว่ายังไงก็เจอยิ่งต่างจังหวัดนะระยองจันทบุรีพัทยาขอนแก่นเจอน้ำสูงแน่นอนหน้าฝนนะครับ เขาบอกว่ามันลุยได้นะแต่อย่าแบบอย่าจอดแช่ถ้าน้ำสูงนะอันนี้ลุยได้มากที่สุดในบรรดารถกระบะแล้ว 81.5 เซนติเมตร แล้วที่ผมชอบอ่ะก็คือเรื่องการขับขี่เบาะนั่งหน้าหลังนั่งสบายไม่เวียนหัวใน Off-Road ปกติโอ้โหแทบจะอ้วกนะครับถ้าเอารถกระบะเข้าไปแต่คันนี้ คุยกันสบายๆเลยเที่ยวสนุกมาก โอ้หาไม่ได้แล้วครับแบบนี้ใครที่จะออกรถกระบะในช่วงนี้นะปีนี้ผมว่ามีหวั่นไหว ผมเองยังหวั่นไหวกับมันเลยแค่ว่ามันเป็นแบรนด์ใหม่แต่บริษัทแม่เนี่ยเก่าเกือบ40 ปีละ จีลี่ นะแต่ตัวลาด้าหรือ RIDDARA เนี่ย ก็เป็นแบรนด์ใหม่เขาก็เลยมาไทยช้านิดนึงนะครับเปิดที่จีน 2022 แล้วก็จะเข้าไทย 2024 แล้วเดี๋ยวโมเดลหน้าเขาบอกว่า จะมีอีกตัวหนึ่งไฟฟ้าเหมือนกันไซส์เท่ากับ Ford Ranger โอ้โหเพื่อจะไปบุกออสเตรเลียก่อนแล้วค่อยมาไทยแต่ตัวนี้เข้าไทยก่อนออสยังไม่แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะฮะมอเตอร์หลังขับเดียวจะเป็นอย่างไรนะฮะมีทั้ง วิ่งใกล้วิ่งไกลแต่วันนี้ได้ลองใน Off-Road เป็นมอเตอร์คู่บอกเลยว่าค่อนข้างประทับใจนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่เมืองไทยนะเจ้า RIDDARA นะฮะยังไงพวกเรากดติดตาม DriveAutoBlog ไว้ทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram ไม่พลาดแน่นอนเพราะว่า กระบะ SUV มันทางของเราอยู่แล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog รายงานจากเมืองหางโจวประเทศจีนครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, hey, oh, I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh, hey.